จารย์ขอโอกาสถามวันนี้น้อง พิสารนำข้าวยาคูมา จาคะมาใส่บาตรมาทำบุญวันนี้สองหลังแล้วกันอยากถามว่าพระเจ้าตรัสอานิสงส์ไว้อะไรบ้างข้าวยาคูถวายภิกขุสงฆ์ ครับ ครับ
ก็
เยอะ
มีตรัสไว้พอสมควรนะเรื่องของยาคูมันมีตั้งแต่ว่ายาคูคืออะไร นะ แต่ว่ามียาคูมีอะไรบ้าง ก็ จริงๆบัญญัติไว้หลายอย่างอย่างหนึ่งที่ พระอานนท์เตรียมให้พระศาสดาก็คือ <coughs> ยาคูปรุงด้วยของสามอย่างคือ งาบ้างข้าวสารบ้างถั่วเขียวบ้าง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระอานนท์เนี่ยเตรียมด้วยตนเองเก็บไว้ ในภายในที่อยู่ของตนแล้วก็ต้มเองในภายในที่อยู่ พระผู้มีพระภาคก็เลย ทรง ตำหนิ นิดหนึ่งนะ ตามพระอานนท์ว่ายาคูนี้ได้มาแต่ไหน พระอานนท์ก็ได้เล่าให้ฟังก็เลยตำหนิว่าการกระทำนั้นไม่เหมาะสมนะ ไม่ควรที่จะเก็บ พวกอาหารเนี่ยไว้ในที่อยู่หุงต้มภายในที่อยู่ นะ นั่นก็เลยบัญญัติวินัยเรื่องของการที่ ภิกขุไม่พึงฉันอามิสที่เก็บไว้ภายในที่อยู่ หรือที่หุงต้มภายในที่อยู่และหุงต้มเองนะสามประเด็นรูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ อาบัติทุกกฎก็เป็นอาบัติที่ปรงได้ด้วยวาจา แล้วก็ ของที่ทานร่วมกับยาคูได้เนี่ยก็คือขนมปรุงด้วยน้ำหวาน ที่มีพราหมณ์เขาจะจัด ของตรงนี้ถวายแด่พระศาสดา นะ แล้วก็ตรัสเรื่องของ คุณ10อย่าง ดูก่อนพราหมณ์ข้าวยาคูมีคุณ10อย่างอย่างนี้10อย่างเป็นไฉนคือ ผู้ให้ข้าวยาคูชื่อว่าให้อายุหนึ่ง ชื่อว่าให้วรรณะหนึ่ง ชื่อว่าให้สุขหนึ่ง ชื่อว่าให้กำลังหนึ่ง ชื่อว่าให้ปฏิภาณหนึ่ง ข้าวยาคูที่ดื่มแล้วกำจัดความหิวหนึ่ง บรรเทาความกระหายหนึ่ง ทำให้ลมเดินคล่องหนึ่ง ล้างลำไส้หนึ่ง ย่อยอาหารใหม่ที่เหลืออยู่หนึ่ง ดูก่อนพราหมณ์ ข้าวยาคูมีคุณ10 อย่างอย่างนี้แล และพระองค์ก็ กล่าวคำต่อมาว่าทายกใดถวายข้าวยาคูโดยเคารพตามกาละ แก่ปฏิคาหกผู้สำรวมแล้วบริโภคโภชนะอันผู้อื่นถวาย ทายกนั้นชื่อว่าตามเพิ่มให้ซึ่งสถานะ10 อย่างแก่ปฏิคาหกนั้น คืออายุวรรณะสุขะภละและปฏิภาณ ย่อมเกิดแก่ปฏิคาหกนั้น แต่นั้นยาคูย่อมกำจัดความหิว ความกระหายทำลมให้เดินคล่องล้างลำไส้และย่อยอาหาร ยาคูนั้นพระสุคตตรัสสรรเสริญว่าเป็นเภสัชเพราะเหตุนั้นแล มนุษย์ชนที่ต้องการสุขยั่งยืนปรารถนาสุขที่เลิศ หรืออยากได้ความงาม อันเพลิดพริ้งในมนุษย์ จึงควรแท้เพื่อถวายข้าวยาคู แล้วก็เลยมีพุทธานุญาตที่จะ ถวาย ให้ถวายข้าวยาคูแล้วก็ขนมปรุงด้วยน้ำหวาน พระองค์ก็ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตข้าวยาคูและขนมปรุงด้วยน้ำหวาน โดยเหตุเกิด นะ จากตรงที่ เรื่องของพระอานนท์นะ ที่มี ให้เหตุของการที่มีพราหมณ์มา ตกแต่ง นะ มาถวาย ยาคูนะแล้วก็ขนมปรุงด้วยน้ำหวานในโรงฉันที่ พราหมณ์เข้าไปตรวจดูแล้วไม่เห็นนะ ในโต๊ะอาหารมีอาหารมากมายแต่ไม่เห็นของสองสิ่งนี้ เขาก็เลยจัดแต่งถวายพระศาสดาแล้วก็ ฝากพระอานนท์ถามว่าพระผู้มีพระภาคเนี่ยจะทรงรับของเขาไหมนะ พระศาสดาก็บอกอานนท์ว่าถ้าเช่นนั้นนะจงให้พราหมณ์ตกแต่งอาหารถวายเถิด ช่วงนั้นพอพวกภิกขุรับยาคูและขนมปรุงด้วยน้ำหวานก็ไม่ฉัน พระศาสดาก็เลยบอกว่าภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงรับประเคนแล้วฉันเถิด แล้วก็ตรัสบอกอานิสงส์ของยาคู แล้วก็มีอานิสงส์5ของข้าวยาคูนะก็คือ 1. บรรเทาความหิว 2. ระงับความกระหาย 3. ยังลมให้เดินคล่อง 4. ชำระลำไส้ 5. เผาผลาญอาหารเก่าที่ยังไม่ย่อย ภิกขุทั้งหลายอานิสงส์ของข้าวยาคู5ประการนี้แลนี่ก็อีกพระสูตรหนึ่ง นั้นข้าวยาคูดูแล้ว ก็ มีอานิสงส์ เยอะเหมือนกัน
ครับขอบคุณพระอาจารย์ครับผม